จัดมาเบาๆพี่น้องมื้อนี้เบาๆ โอ้ย บ่ได้กินดู <laughs> จวดก็แล้วกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุคนผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อครับเด้อ เป็นเนื้อเสือร้องไห้พี่น้อง อู้ย่างเหลืองอุ้ยหุยแซ่บๆเลยพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย เอาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องแซ่บๆทั้งกันครับผม แซ่บๆทั้งกันครับผมพี่น้อง โอ้มึงเนี่ย ตอนนี้ใหญ่ซะละพี่น้องเอาไว้ซะก่อนตอนนี้ เดี๋ยวจ่าบอลสิมาซอยตอนนี้ใหญ่สู่พี่น้องเบิ่ง มันบักพร้าวล้วนๆพี่น้องเอาได้มีดโต้นี่เลยพี่น้อง คักบัวปะนี่ป๊าดโถ ยำขาดบ่ซั่นล่ะ <laughs> เว้ย โอ้บาดนี้ มึงตะบัดหั่นในพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอา เอ้ยขาวงามขนาดพี่น้องเอา ฮะบาดนี้ มันมะพร้าวพี่น้อง โอ้ยเหลืองอุ้ยหุยพี่น้องเอา จ้ำกับแจ่วเพียพี่น้อง ตอนใหญ่ครับผมพี่น้อง อุ้ยบาดนี้ ตอนบักใหญ่พี่น้องเอา ใส่นำกันบาดนี้ เฮ้ย น้ำมันมะพร้าวนั่นแหบบัวบาบัวบาเลยในปากพี่น้อง เริ่มคิดพ้อยัง จัดมาเบาๆพี่น้องมื้อนี้เบาๆ โอ้ย บ่ได้กินดู <laughs> จวดก็แล้วกันพี่น้อง เลียนลงคอ บาดท้องจวดโลด <laughs> เอา ผู้ใดแขวดีๆเด้อพี่น้องเด้อเมนูนี่จ่าบอลแนะนำเลยเด้อพี่น้อง เอามากิน กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดี ถ้าผู้ใดแขวบ่ดีพี่น้องข้ามไปซะก่อน <laughs> หน้าที่นี่ <laughs> ตอนใหญ่คักหลาย เอาตอนนี้ดีกว่าพี่น้อง มันจังค่อยมีเนื้อเนี่ย บ่แม่นมีแต่มันบักพร้าวนะพี่น้องเนาะ โอ้ มันเนี่ย หาลายหั่นยากขนาดเลย เพราะว่ามันก้อนโคโลคีเรนะ มีดก็สู้ชีวิตอีหลีมีดนี่ <laughs> อย่างคักเลย มันบักพร้าว นี่พี่น้อง งามขนาดเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันบักพร้าวซอยตอนน้อยๆ พี่น้อง มันยังหยำง่าย <laughs> โอ้ย มันเป็นหยังดอก เอา จ่าบอลแนะนำเลยพี่น้องเนาะ คันแบบว่าบ่มีแขวเนี่ยพี่น้อง เลียๆ ลืดโลด เอาง่ายเตะเข้าโกเจ้าของอะนะ <laughs> หาอะไรหั่นก่อน ได้มาก้อนบักใหญ่ๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ จัดมาเลย แซ่บ เฮามันสายลุยๆ อยู่แล้วพี่น้อง เหงื่อย้อยเหงื่อหยังกันบัดนี้ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้จ่าบอลก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง กินบ่เบิดแน่นอนล่ะพี่น้อง เนื้อเป็นโล กะเนื้อเป็นโลแล้วบ่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยำกลืนก็บ่ลง <laughs> หยาบแฮง แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แซ่บคือเก่าดอก แซ่บในจิตในใจนี่แหละ <laughs> เอา จังใดจังใดคลิปนี้จ่าบอลก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทางใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้เฮ็ดเลยสูตรโพด อบเหิงโพดพี่น้องเอ้ย หยาบเลย เอา จังใดจังใดก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาไปอยู่ไปกินทางใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมกับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม